สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะแม่ดีจะมาสอนวิธีเข้าแขนสูทยังไงให้สวยนะคะ จะมีเทคนิคมาบอกนิดหน่อยนะคะสำหรับผ้าแต่ละเนื้อมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางเนื้อมันก็เข้าแล้วมันก็สวยนะคะ บางเนื้อก็เข้าแล้วก็ไม่สวย เรามีวิธีแก้ให้ในคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ เราก็ไปทำแขนสูทมาให้เรียบร้อยนะคะ รีดแล้วอะไรแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเสื้อสูทที่ไม่ได้ใส่ซับในนะ อัดผ้ากาวอย่างเดียวนะคะ ตรงปลายแขนก็จะประมาณนี้นะคะ ที่สอนแพทเทิร์นไปเนาะ สอนแพทเทิร์นแขนทำแขนสูทไปก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเย็บออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะติดกระดุมสองเม็ดนะคะ หรือว่าใครชอบสามเม็ดก็ติดสามเม็ดเม็ดเล็กนะคะ นะคะ เราจะมาเย็บ ช่วงหัวแขนก่อนนะคะ เราก็ทบมาแบบนี้เลยค่ะ เราก็เริ่มเย็บจาก ตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะคะ ตรงที่เราพับเนี่ยค่ะ กะง่ายๆ ตรงที่เราพับนี่แหละค่ะ ก็น่าจะประมาณข้างละสามนิ้วครึ่งหรือเปล่า ข้างละสามนิ้วครึ่งเนาะ เราก็ทบแบบนี้ก็ได้ เราทบแบบนี้เลยก็ได้นะคะ จะได้กะง่ายๆจากแต่ละตัวมันก็ความห่างของด้ายมันก็ไม่เท่ากันที่ปรับมานะคะ
เราจะปรับด้ายจากให้มันห่างหน่อยนะคะ มันจะได้รูดง่ายขึ้นนะคะ ให้อยู่ประมาณเบอร์สามครึ่ง หรือเบอร์สามครึ่งเก๋ๆก็ได้นะคะ
เราจะมาเย็บ ให้มันอยู่บนเส้นที่เรากลิ้งนิดนึงนะคะ นิดเดียว นะคะ เย็บเลยค่ะ เดินได้ห่างนิดนึง ไม่ต้องห่างจนสุดนะคะ ให้เดินบนเส้นที่เรากลิ้งหัวแขน รอยคาร์บอนนะคะ เดินขึ้นมาข้างบน นิดนึง ให้เราเดินสองเส้นนะคะ ห่างกันประมาณสามขีดเนาะ ห่างจากเส้นแรกประมาณสามขีด อันนี้เราไม่ได้พากเสียงก็จะมีเสียงรถแทรกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครที่เอ่อ ตัดผ้าแบบที่มันเข้าแขนแล้วมันไม่สวยมันอาจจะเป็นพวกเนื้อบางๆผ้ามันมีหลายเนื้อนะคะถ้าเกิดว่ามันเข้าแล้วมันไม่สวยวิธีแก้แบบนี้นะคะ อันนี้คือผ้าเรา เฉียงสี่สิบห้าองศา เราก็ไปอัดกาวมาเหมือนตัวเสื้อเลยนะคะ ที่อัดกาวเพราะว่าการมันลุ่ย การผ้า ชิ้นชิ้นจริงของเรามันลุ่ยนะคะให้เราไปอัดผ้ากาวมานะคะประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำสองแขน ส่วน ความยาวก็ ประมาณหกนิ้วนะคะแต่ถ้าเกิดใครแขนใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ถ้าเกิดใครแขนเล็กกว่านี้ก็สามารถลดได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาผ่า ผ่ากึ่งกลางนะคะ ให้มันได้สองแขนเนาะ เราก็กะเอาไม่ต้องวัดก็ได้นะคะ อันนี้ก็นิ้วกระเบียดเดี๋ยวเราค่อยไปเจียนทิ้งทีหลัง นะคะ ต่อจากนั้นก็รูดหัวแขนเลยค่ะ ไม่ต้องรูดเยอะนะคะรูดพอแบบติดฟองน้ำแล้วมัน มันไม่ตึง แล้วมันไม่เหลือนะคะ นี่แหละค่ะช่างใหม่ ช่างใหม่จะมีปัญหาตรงเข้าแขนไม่สวยนี่แหละค่ะ มันต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ อันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคนิดหน่อยเนาะ เผื่อว่าเจอผ้าที่แบบเข้าแล้วมันไม่สวย แต่ถ้าเกิดผ้าที่เข้าแล้วมัน เนื้อมันแน่นมันไอ้นั่นมันก็สวยนะคะไม่ต้องใส่ไอ้นี่ก็สวยแต่ถ้าเกิดเจอผ้า อีกเนื้อหนึ่ง นะคะวิธีแก้ไขก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะทำให้ดูแขนหนึ่งเนาะ เพื่อที่ว่าวิดีโอจะได้ไม่ยาวมากเนาะ พยายามรูดหัวแขนให้มันแบบได้ธรรมชาตินิดนึง ไม่ต้องให้เป็นจีบไม่ต้องให้ย่นมากแล้วก็ไม่ต้องให้ตึงมากนะคะ กะว่าเวลาติดฟองน้ำมาแล้วให้มันกลมสวย คนที่ยังประสบการณ์ยังน้อยอาจจะเข้าแขนไม่ค่อยสวยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เวลาเราติดฟองน้ำออกมามันก็จะสวย นะคะ เราจะเข้ากันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแขนข้างขวาเนาะ นะคะแขนข้างขวามันก็จะมีกระดุมอยู่ข้างหลังไม่ติดกระดุมข้างหลัง แบบนี้ ค่ะ นี่นะคะ จะติดกระดุมข้างหลังอันนี้คือแขนข้างขวาเราจะเข้าแขนข้างขวาให้ดู ข้างหนึ่งนะคะ นี่เลย จุดกึ่งกลางหัวแขน ให้เราใช้เข็มหมุดจิ้มไปตรงที่จุดกึ่งกลางของแขน แล้วก็ให้เลย ให้เลยเส้นไหล่ไปประมาณห้าขีดนะคะ เพราะว่าตอนเราสร้างแพทเทิร์น ไหล่หลังก็จะสูงกว่าไหล่หน้าห้าขีดนะคะ เราก็กัดไปเลย กัดไปแบบนี้นะคะ ตรงตะเข็บหัวไหล่อย่าให้ตึงเด็ดขาดนะคะ เวลาเข้าแขน ถ้าเกิดตะเข็บหัวไหล่ตึงเข้าแขนออกมาก็จะไม่สวย ติดฟองน้ำก็จะไม่สวย มันจะล้างตัวเสื้อนะคะ แล้วก็กัด กัดไปเลย สำหรับใครที่ยังไม่ไปดูวิธีสร้างเสื้อสูทก็ไปดูนะคะ วิธีเจาะกระดุม วิธีเจาะกระเป๋านะคะ แล้วก็วิธีเข้าสาบกับปกยังไงให้แหลมนะคะ ทำแพทเทิร์นเสื้อสูท ทำแพทเทิร์นแขนเสื้อสูทแท้นะคะ ลงให้หมดแล้ว ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นเสื้อสูทก็ไปค่อยๆเรียนเอานะคะ ถ้าเกิดเราขยันหมั่นทำ เดี๋ยวเราก็จำได้เองเนาะ หาประสบการณ์จากข้างนอกเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็มาเรียนในช่องของแม่ดีด้วย ก็จะเก่งนะคะ
มีใครอยากได้วิธีทำหมอนเข็มยังไงนะคะ ไม่ให้เข็มของเราขึ้นสนิมนะคะ สำหรับคนไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดอยากให้แม่ดีสอนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เผื่อว่าทำไม่เป็นเนาะ คนไหนทำไม่เป็นนะคะ
นี่ค่ะ เวลาเราเย็บแขนนะคะ เวลาเราวัดกับแพทเทิร์น แขนกับ แขนกับตัวเสื้อมันจะเท่ากันเนาะ แต่ถ้าเกิดตอนเรามากัดนะคะ มันไม่เท่ากัน ก็ให้เราไล่ ท้องแขนที่อยู่ข้าง ท้องท้องแขนของตัวเสื้อนะคะ สามารถเอาขึ้นลงได้ตอนเรากัดนะคะ เพราะว่าแขนแต่ละผ้ามันก็ยืดตัวไม่เท่ากัน วิธีแก้ไขนะคะ ตัวนี้แขนเหลือนิดนึงเราก็จะเอาลงจากเส้น เส้นที่เรากลิ้งตรงท้องแขนนะคะ เอาลงนิดนึงนะคะ แต่เวลาเอาลงก็ต้องเอาลงทั้งสองแขนนะคะ ทั้งแขนซ้ายและแขนขวานะคะ เวลาเอาลงก็ต้องเอาลงให้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า แขนมันกว้าง วงแขนของตัวเสื้อกว้างกว่า ก็เราก็สามารถกัดขึ้นได้ วงรอบนะคะ วงรอบของตัวแขน เราก็กัดขึ้นมา นี่คือวิธีแก้ไขนะคะ พอเราเอาลงแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าท้องแขนเรามันกลมไหม มันเป็นครึ่งตัวยูไหมนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เอาลงประมาณ กระเบียดหนึ่ง ปัญหาของช่างอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรงเข้าแขนไม่สวย บางคนเป็นช่างมาตั้งนานแล้วเข้าแขนก็ไม่สวยนะคะ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแขนสวยเป็นยังไง หัวแขนสวยเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ท้องแขนเราก็กัดไล่ลงแล้วนะคะ นี่คือวิธีแก้ไขนะ สำหรับแขนถ้าเกิดเรากัดแล้วมันเหลือ วิธีแก้ไขคือทำแบบนี้ ให้ไล่ลงแต่ว่าท้องแขนจะต้อง อยู่ได้ เอ่อ ได้รูปเหมือนเดิมเนาะ คือครึ่งตัวยู ฝั่งนี้ก็ครึ่งตัวยู ฝั่งนี้ก็ครึ่งตัวยูเนาะ โค้งนะคะ โค้ง จากนั้นก็ปรับได้ให้อยู่ที่เบอร์สอง สองจุดหนึ่งหรือสองครึ่งนะคะ แล้วแต่จักรของแต่ละคนนะคะ อย่าให้มันห่างมากนะคะ เวลาเข้าแขน เราก็เริ่มต้นจากท้องแขนเลยนะคะ เย็บ เย็บตามรอยที่เรากัดนะคะ ตรงตะเข็บ ข้างของตัวเสื้อก็อย่าให้ตึงนะคะ ตะเข็บไหล่เราก็จะดึงนิดๆ ดึงมาหาตัวเสื้อนิดๆ เวลาเราเย็บมันจะได้ไม่ตึง ถ้าตึงแล้วจบเหตุเลยนะไม่สวย เรา ก็จะมาเย็บตรงท้องแขนนะคะ ให้มัน เป็นสองเส้น ให้เส้นมันซ้อนกันอยู่นะคะ เย็บตามรอยเดิมที่เราเย็บรอบแรกนะคะ ตะเข็บมันจะได้ไม่แตก จากนั้นเราก็กลับออกมาดูแบบนี้นะคะ ว่าตะเข็บหัวไหล่เราตึงไหม นะคะ แล้ววงแขนเราสวยไหม ข้างหน้าข้างหลังนะคะ ถ้าเกิดเป็นผ้าที่นิ่มหน่อย ถ้าเกิดเข้าแล้วไม่สวย นะคะให้เราไปโค้งแขนตรงนี้ ให้เราไปโค้งแขนตรงนี้มาก่อนที่เราจะมาติดผ้าที่เราเตรียมมานะคะ พอเราโค้ง มาแล้วนะคะแขนของเราก็จะสวยประมาณนี้นะคะ มันก็จะกลมสวยประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ ผ้าชิ้นนี้ ลองเข้าไป มันก็จะทำให้หัวแขนกลมสวยมากขึ้นนะคะ เราก็สันทบเลยค่ะ สันทบ ให้มันอยู่กลางๆขีดเลยนะคะ เราจะเอากึ่งกลาง ให้มันอยู่ตรงตะเข็บ ให้อยู่ตรงนี้ เราก็จะกัดขวางแบบนี้นะคะ พอกัดเสร็จแล้ว ให้เราเย็บตามรอยที่เราเข้าแขนฝั่งตัวเสื้อนะคะ ให้เราเย็บตามรอยที่เราเข้าเข้าแขนได้เลย เห็นไหมคะหัวแขนจะดีขึ้นนะคะ เราก็จะมาตัดตะเข็บข้างใน ตัดตะเข็บข้างในให้มันเลยเส้นโค้งของตะเข็บแขนนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะหัวแขนเราก็จะ กลมสวยประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดฟองน้ำเนาะ ลองทำดูค่ะวิธีเทคนิค วิธีแก้ไขหัวแขนยังไงให้สวยเพราะว่าผ้าแต่ละเนื้อมันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดผ้าเนื้อหนาหน่อยเข้ามันก็อาจจะสวยแต่ถ้าเกิดผ้าเนื้อบางมากเข้าแล้วมันไม่ค่อยสวยก็ให้ทำวิธีนี้นะคะหรือว่าใครจะทำแบบนี้ทั้งผ้าหนาผ้าบางเลยก็ได้นะคะ รับรองหัวแขนจะสวยแน่นอนนะคะ ค่ะ นี่คือเทคนิค เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เอามาแบ่งปันกับทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับคนที่เข้าแขนเข้าหัวแขนแล้วไม่สวยนะคะ ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องนี้สอนแพทเทิร์นตั้งแต่เริ่มต้นจนเป็นหลักสูตรหลักนิ้วเป็นเร็วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ